สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะคิดเลขเร็วกันนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับคุณครูนานั่นเองค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะคิดเลขเร็วนะคะ ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 4 นั่นเอง ก่อนอื่นก่อนจะทำนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองจับเวลาด้วยในเวลาทำนะคะทีนี้เรามาดูชุดที่ 1 ก่อนนะคะ ชุดที่ 1 ก็คือข้อแรกนะคะ 57 บวก 10 ก็จะได้เท่ากับ 67 นั่นเอง ต่อมาข้อ 2 52 บวก 14 ก็จะได้เท่ากับ 66 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 3 455 บวก 36 ก็จะได้เท่ากับ 491 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 4 768 บวก 23 ก็จะได้เท่ากับ 791 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 5 813 บวก 173 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 986 ค่ะ ต่อมาข้อ 6 นะคะ 770 บวกกับ 169 ก็จะได้เท่ากับ 939 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 7 683 บวก 284 ก็จะเท่ากับ 967 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 8 นะคะ 7,060 บวกกับ 2,534 ก็จะได้เท่ากับ 9,594 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 9 นะคะ 8,065 บวก 1,395 ก็จะได้เท่ากับ 9,460 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 10 ข้อสุดท้ายของชุดแรกนะคะ ก็จะได้ 7,650 บวกกับ 1,868 นะคะ ก็จะเท่ากับ 9,518 นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ใช้ดินสอติ๊กถูกก็ได้นะคะ อย่าลืมทุกครั้งก่อนทำให้จับเวลาและพอเสร็จก็ให้รวมคะแนนนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาต่อชุดที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อ 1 60 บวก 20 ก็จะได้เท่ากับ 80 ข้อ 2 18 บวก 78 ก็จะได้เท่ากับ 88 นะคะ ข้อ 3 562 บวก 29 ก็จะได้เท่ากับ 591 ต่อมาข้อ 4 659 บวก 24 ก็จะได้เท่ากับ 683 ต่อมาข้อ 5 740 บวก 175 ก็จะได้เท่ากับ 915 ต่อมาข้อ 6 765 บวก 212 ก็จะได้เท่ากับ 977 ต่อมาข้อ 7 754 บวกกับ 184 ก็จะได้เท่ากับ 938 ต่อมาข้อ 8 7,162 บวกกับ 337 ก็จะได้เท่ากับ 9,499 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 9 7,555 บวก 1,249 ก็จะได้เท่ากับ 8,804 นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 10 7,866 บวก 1,328 ก็จะได้เท่ากับ 9,194 นั่นเองค่ะ เรามาต่อชุดที่ 3 กันเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมจับเวลาก่อนทำนะคะ ข้อ 1 58 บวก 21 ก็จะได้เท่ากับ 79 ข้อ 2 28 บวก 61 ได้เท่ากับ 89 ข้อ 3 665 บวก 25 ก็จะได้เท่ากับ 690 234 บวก 67 ก็จะได้เท่ากับ 301 ข้อ 5 675 บวก 314 ก็เท่ากับ 989 ข้อ 6 736 บวก 191 ก็จะได้เท่ากับ 927 ข้อ 7 692 บวก 224 ก็จะได้เท่ากับ 916 ข้อ 8 7,040 บวก 1,939 ก็จะได้เท่ากับ 8,979 ข้อ 9 6,631 บวกกับ 1,549 ก็จะได้เท่ากับ 8,180 ข้อ 10 7,347 บวก 1,566 ก็จะได้เท่ากับ 8,913 ให้นักเรียนตรวจทานตรวจเช็คนะคะ อย่าลืมจับเวลาและรวมคะแนนนะคะ เรามาในชุดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือชุดที่ 4 นั่นเองค่ะ อย่าลืมจับเวลาก่อนทำนะคะ ข้อ 1 31 บวก 55 ได้เท่ากับ 86 7 ข้อ 2 นะคะ 74 บวก 24 ก็จะได้เท่ากับ 98 ข้อ 3 715 บวก 39 ก็จะได้ 754 ข้อ 4 นะคะ 772 บวก 62 ก็จะได้ 834 ข้อ 5 นะคะ 709 บวก 290 ก็จะได้เท่ากับ 999 ข้อ 6 528 บวก 181 ได้เท่ากับ 709 ข้อ 7 682 บวก 283 ได้เท่ากับ 965 ข้อ 8 7,243 บวก 2,256 ได้เท่ากับ 9,499 ข้อ 9 7,365 บวก 1,437 ก็ได้เท่ากับ 8,802 ข้อ 10 6,468 บวก 1,561 ก็ได้เท่ากับ 8,029 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนรวมคะแนนด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ คิดเลขเร็วเนี่ย จับเวลาก็เป็นสำคัญว่านักเรียนเนี่ยคิดเลขได้เร็วเท่าไหนนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกทำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ